มาเปลี่ยนงานที่ต้องทำซ้ำๆรูปแบบเดิมๆ ให้เป็นงาน automation ด้วย INETMS R P A กันค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับ UiPath Basic Training by INETMS ผมวิสรุตประยุนสัมพันธ์จะมาให้ความรู้แก่ทุกท่าน สำหรับวิธีการติดตั้งโปรแกรม UiPath Studio นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยครับ อ่ะสำหรับใครที่ติดตั้งแล้วนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยบทที่หนึ่งนะครับ เรื่อง Message Box Message Box เนี่ยเป็นตัวพื้นฐานของการแสดงผลนะครับ เราจะได้เรียนรู้วิธีการใช้มันหลังจากนี้ นี่จะเป็นหน้าตาของตัว UiPath Studio นะครับ ให้ทุกคนหาคำว่า Process ครับ อ่ะผมเจอละ คลิกเลยครับ ตรง name ตรง name ผมขออนุญาตตั้งชื่อว่า example นะครับ ตรง location นะครับ เป็นตัวที่เราต้องการให้ไฟล์ไปบันทึกนะครับ ส่วน description นะครับ เป็นการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับ process นะครับ อ่าในที่นี้ผมไม่ขอเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมคลิก create เลยครับ ก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมานะครับ คลิกตรง Open Main Workflow เลยครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปทำ process นะครับ ผมขออธิบายคร่าวๆนะครับ เนื้อหาบทนี้จะสอนถึงพื้นฐานของตัวโปรแกรม UiPath นะครับ เราจะได้เรียนรู้วิธีการสร้างตัวแปร การรับข้อมูลจากผู้ใช้ และมาเก็บตัวแปรที่เราสร้างขึ้น เพื่อจะแสดงข้อมูลออกทางผลลัพธ์นะครับ ก่อนที่เราจะนำความรู้จากบทเนี้ย ไปต่อยอดในบทถัดไป อ่า ผมขออนุญาตมาแนะนำส่วนต่างๆของหน้าจอนี้ครับ ที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ก็จะมีตรง Design นะครับ ตรง Design เนี่ยจะมีคำว่า Debug File เอาไว้สำหรับ Run ไฟล์นะครับ ตัว Package เอาไว้ลงแพ็กเกจเพิ่มเติม ตรง Publish เอาไว้อัปเดตข้อมูล Orchestrator นะครับ ส่วนมาซ้ายมือก็คือตัว Activity นะครับ Activity เนี่ยเป็นส่วนที่เกี่ยวเกี่ยวกับเครื่องมือที่ไว้ใช้สำหรับ Main ส่วนหน้าจอ Main ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่ออกแบบการทำงานของตัว robot ครับ ส่วนขวามือ Property นะครับ เป็นส่วนที่บอกรายละเอียดของตัว Activity อีกทีหนึ่งครับ ส่วน Output ก็คือตรงนี้นะครับ เอาไว้บอกอ ผลลัพธ์ของการ run process นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกัน กันเลยดีกว่านะครับ ผมไปกดที่ Activity ก่อนเลยครับ นี่ แล้วก็กดช่องค้นหา ผมขอพิมพ์คำว่า flowchart นะครับ อ่าผมเจอแล้วครับ ให้ทุกคนคลิกแล้วก็ลากมาเลยครับ หน้าตาประมาณนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ดังนั้นผมต้องการรับข้อมูลจากทางแป้นพิมพ์หรือจากทางผู้ใช้นะครับ ผมต้องใช้ activity ที่ชื่อว่า Input Dialog นะครับ นี้ทุกคนพิมพ์เลยครับ อ่า ผมพิมพ์แค่นี้ผมเจอแล้วครับ อ่ะ ลากได้เลยครับ อ่า ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีส่วนของ Title แล้วก็ Label นะครับ ตรง Title นะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์คำว่า name ซึ่ง name มันคือข้อความมันต้องอยู่ภายใต้ของ Double Quote เสมอ อ่ะ ใส่ Double Quote ให้มันก่อนครับ name ส่วน Label ก็เช่นกันนะครับ Label ผมขอพิมพ์คำว่าประโยคที่ว่า what is your name อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ครับ ให้กลับไปที่ main ดังนั้นนะครับ ให้เราสร้างให้เราสร้างจุดเชื่อมต่อกันเลยครับ แบบนี้อ่ะผมขอทำจัดรูปให้มันสวยนิดนึงครับ ซึ่งในการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์นะครับ ข้อมูลที่รับเข้ามาเราต้องนำมาเก็บไว้ในตัวแปรเสมอ ดังนั้นผมขออนุญาตสร้างตัวแปรก่อนครับ ตรง Variable เลยครับ นี่อยู่ซ้ายมือข้างล่าง create Variable เลยครับ ผมขอตั้งชื่อคำว่า name นี้คลิก Variable ออกเลยครับปุ๊บเราก็นำตัวแปรเนี่ยมาใส่ตรงช่องของ property ขวามือนะครับ เราจะเห็นตรง output research ให้เราคลิกเลยหนึ่งทีครับ ผมชื่อตัวแปรว่า name ผมพิมพ์คำว่า name อ่ะเจอแล้วครับ กด enter ดังนั้นนะครับ เราต้องการแสดงผลลัพธ์ก็คือข้อมูลที่ป้อนเข้ามานะครับ ให้เราใช้ตัว message box ครับ ผมก็พิมพ์คำว่า message box อ่าเจอแล้วครับ ให้เราลากมาเลยครับ ตรงนี้ ดังนั้นให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ตัว message box เนี้ยมันคือตัวแปร ดังนั้นเราไม่ต้องใส่เครื่องหมาย double quote ก็ได้นะครับ ก็คือตัวแปรที่ผมตั้งชื่อว่าคือตัว name แต่ถ้าทุกคนต้องการแสดงข้อความ เราต้องอยู่ภายใต้ของ double quote เสมอนะครับ อ่ะคลิกออก ดังนั้นไปกด main ครับ เราจ้างเราสร้างจุดเชื่อมกันเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ งั้นเราไปที่ debug file เพื่อ run ไฟล์ดูครับ อ่า คลิกเลย ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ What is your name ผมชื่อเป้ ผมขอพิมพ์คำว่าเป้นะครับ อ่า นี่คือหน้าจอแสดงผลครับ ก็คือขึ้นคำว่าเป้ โอเคนะครับ อันนี้คือ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประโยชน์ที่เราจะได้จากบทเรียนนี้คืออะไรบ้าง อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วครับว่าบทเรียนนี้เป็นตัวพื้นฐานของตัวโปรแกรม UiPath ที่มีการเน้นทำความเข้าใจตัวแปรให้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากเราสามารถใช้ตัวแปรเนี่ยไปทำประโยชน์ได้มากมาย เช่น ในการเขียนโปรแกรม หรือการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ สำหรับบทเรียนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องโปรแกรมคำนวณราคาในการจัดโปรโมชั่นต่างๆ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
INETMS Innovation is our business.